พระราชชนนีของจักรพรรดิฮั่นเหรินเต้ นั้นมีพระนามว่าพระนางตังไทฮอ ก็จะขอกล่าวถึงประวัติของพระนางตังไทฮอหรือเราจะเรียกว่าไทเฮาก็ได้นะครับ เดิมทีครับพระนางตังไทฮอนั้นคือท่านผู้หญิงของเจ้าพระยาเมืองเซี่ยตูทิง พูดง่ายๆก็คือเป็นภรรยาของเจ้าพระยาเมืองนั่นแหละครับ แต่ในขณะที่ฮ่องเต้ที่มีอำนาจการปกครองมีพระนามว่าจักรพรรดิฮั่นหวนเต้ จักรพรรดิฮั่นหวนเต้นั้น แม้จะทรงมีอำนาจบารมีของความเป็นจักรพรรดิ แต่พระองค์ก็ไม่มีพระราชโอรส ที่จะสามารถสืบสานต่อราชบัลลังก์ของพระองค์ได้ จึงขอบุตรชายของเจ้าพระยากับท่านผู้หญิงมาเลี้ยงเป็นราชโอรสไว้ ซึ่งต่อมาเมื่อจักรพรรดิฮั่นหวนเต้ ได้เสด็จสวรรคตไปเป็นที่เรียบร้อย จักรพรรดิฮั่นเรนเต้ จึงได้ขึ้นครองราชย์ซึ่งจักรพรรดิฮั่นเรนเต้นั้น ผู้นี้ก็คือลูกชายแท้ๆ ของเจ้าพระยาเมืองเซี่ยตูทิงกับท่านผู้หญิง ถึงเมื่อจักรพรรดิท่านเรนเต้ได้มีอำนาจปกครองอย่างเต็มที่แล้วก็ได้ทรงโปรดให้ท่านผู้หญิง ได้เป็นพระราชชนนี ตังไทฮอหรือได้เป็นไทเฮานั่นเองครับ ที่ผมได้กล่าวถึงพระราชชนนีหรือว่าพระนางตังไทฮอก็เพราะว่าพระองค์นั้น เป็น key maker ที่สำคัญทางการเมืองของราชอาณาจักรฮั่นในขณะนั้น นั่นก็เพราะว่าพระองค์ทรงชุบเลี้ยงพระราชโอรสอีกพระองค์หนึ่งของ จักรพรรดิฮั่นเรนเต้ ที่มีพระนามว่าพระราชโอรส เล่าเหียบ ก็จะกล่าวถึงพระราชโอรสเล่าเหียบกันสักหน่อยนะครับเพราะว่า พระราชโอรสเล่าเหียบนั้น มารดาของพระองค์ก็คือสนม ของจักรพรรดิฮั่นเหลนเต้ ที่มีชื่อว่าสนมอองบีหยิน ซึ่งสนมอองบีหยินนั้นมาทีหลังโฮฮองเฮาละครับ โอ้โหงานนี้ก็วุ่นวายแล้วสิครับ เพราะว่าผมอองบีหยินนั้นเป็นที่โปรดปรานของจักรพรรดิ ฮั่นเหลนเต้เป็นอย่างมาก ซึ่ง งานนี้ ทำให้ โฮฮองเฮา พระมเหสี ไม่พอพระทัยเป็นอย่างยิ่ง พระนางเกิดความหวาดระแวงไม่พอพระทัย และได้ทำการลงมือสั่งการให้จัดการลอบวางยาพิษ จนกระทั่งพระสนมอองบีหยินนั้น ต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจ ซึ่ง เมื่อพระสนมอองบีหยินนั้นได้ลาโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางไทเฮาตังไทฮอ พระราชชนนีของจักรพรรดิฮั่นเหลียนเต้ นั้นก็มีความสงสารพระราชโอรสเล่าเหียบ ซึ่งก็คือหลานของพระราชชนนีนั่นแหละครับ ก็ได้ทรงชุบเลี้ยงให้ พระราชโอรสเล่าเหียบนั้นได้เจริญขึ้น แล้วก็พยายามส่งเสริมในทุกๆทาง เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับท่านผู้ฟังครับ ผมคิดว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ โฮฮองเฮาราชมารดาของพระราชโอรสเล่าเปลี่ยน ได้ทำการวางแผนแล้ว ก็จัดการสังหารสนมอองบีหยินไป ก็คงจะเพราะว่ามีความหวาดระแวงในความสนิทสนมของจักรพรรดิฮั่นเหรียญเต้ ที่มีต่อสนมอองบีหยินเป็นอย่างมาก และที่สำคัญพระนางโฮฮองเฮานั้นก็อาจจะกังวลใจ แล้วก็มีความหวาดระแวงว่า ต่อมาอาจจะมีการวางแผนทำการเปลี่ยนแปลงฮองเฮา หรือถ้าแย่กว่านั้น ก็คือมีการวางตัวรัชทายาท ในพระราชโอรสเล่าเหียบนั่นเอง นั่นคือความคิดของ พระนาง โฮฮองเฮาก็ว่าได้ ซึ่งพระราชโอรสเล่าเหียบนั้นมิใช่ราชโอรสของพระนางโฮฮองเฮา ซึ่งนั่นอาจจะนำมาซึ่งความไร้เสถียรภาพทางอำนาจ ของพระนางโฮฮองเฮาและพี่ชายของพระนางที่มีชื่อว่าแม่ทัพใหญ่โฮจิน ดังนั้นโฮฮองเฮาจึงได้ทำการตัด ไฟเสียแต่ต้นลม ซึ่งสิ่งนี้ ไม่ดีเลยครับเพราะว่าโหดเหี้ยมอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ติดตามในตอนต่อไปว่าการชิงอำนาจระหว่างสองขั้ว จะเดินไปในทางทิศทางใดนะครับขอบคุณครับ